กราบสวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาตามต่อ แม่นางเงินล้านเนาะครับเนาะ ก็เพิ่งได้เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็เลยสิมาตามต่อให้ พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้แย่งกันว่าเพิ่นมีแนวทาง จังใดคือได้ฉายาว่าแม่นางเงินล้าน เนาะครับเนาะสิได้ไปเพิ่งไปชมน้ำกัน พี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะครับเนาะ ชื่อเสียงเพิ่น คือได้ว่าเป็นฉายาแม่นางเงินล้านเนาะครับเนาะ แสดงว่าเพิ่นก็บ่ธรรมดาคือกันพี่น้อง อันนี้อยู่ทงไฮ่ทงนาบ้านเพิ่นพี่น้องอยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะครับเนาะ ทงไฮ่ทงนาบ้านเขาเจ้าวิวทิวทัศน์บ้านเขาเจ้า เย็นหูเย็นตาสบาย พี่น้องมีคอกงัวคอกควายพี่น้อง นี่แหละครับผม เดี๋ยวสิได้ไปทำ เดี๋ยวสิไปเบิ่งฉายาของเพิ่นเนาะครับ ว่าเพิ่นสิสมฉายาแม่นางเงินล้านบ่เนาะครับเนาะ สิได้ไปพาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันครับผม
แม่นางล้านเปอร์เซ็นต์เข้ามาสองงวดแล้วเด้อ
โอ้เขามาสองงวดแล้ว
จ้า
งวดประจำวันที่
เดี๋ยว พ่อเอ้ยเขาตัวข่อย
มาติดตามแม่นาง
เขาเอาไปรวยผู้เดียว
โอ้
มานี่เขาบ่นู่นนั่นนี่ให้นาง
โอ้
นางว่างไว้100,000หั่นน่ะบ่นุ่งหั่นน่ะ
โอ้
จ้า
เข้ามาเดี๋ยวรอบหมู่ไว้
เดี๋ยวว่า เดี๋ยววันนี้นะหนูเพราะว่าแม่ว่าน่ะอันงวดลงหันน่ะแม่ก็บอกว่าพวก FC แม่น่ะแม่เศร้าปล่อย
ครับผม
แม่เศร้าปล่อยเพราะว่าเขาตัวแม่ ตัวโกดตัวเดียวตัว เจินว่านู่นนั่นนี่เนาะอัน ไอเย็นจิตพ่อนทวีนี่ก็โทรเข้ามา ฮะ
แม่สวัสดีครับ
คุณแม่
ครับครับผมครับครับครับ
ครับผมสวัสดีครับแม่นางครับผม
สุขดีสุขดีเด้อ
ครับผม
สองงวดเขามาแล้วงวดนี่ล่ะบุม
สองงวดเขา
แมนเจ้าไปอยู่ใส
โอ้ยผมข้าจะไปตามทั้งสกลพุ่นแม่ กับทั้งทีมงานกันมื้อนี้ได้โอกาสมาทั้งที
โอ้แม่เราคำนวณเองบ่ครับ
จ้าเลขคำนวณเอง
โอ้เลขคำนวณน่ะผมมักเลย
เดี๋ยววันนี้ก็ขอสิเศร้านะบ่ FC นะเขาบ่มาตามเป้าแม่นบ่หนูบ่แม่นบ่แม่นเจ้า
บ่
บ่แม่นเจ้า มันนี่นะแม่ก็ได้ว่าแม่สิเศร้าเด้อบาดนี้นะเพราะว่า มันไปบ่ได้แล้วแม่
อืม
แม่เป็นหนี้เขา แม่ว่างไว้100,000หั่นนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ยังเป็นหนี้เขาอยู่40,000ค่ะ
ครับผม
สองงวดบ่มาวังหันโอ้
โอ้ อ่ะบ่เป็นหยังนะแม่เนาะ
ซี่ซ้ำกระดำปี
ครับผมงวดนี้เอาต่องวดกันรถแม่
เอาต้องงวดกันคุณแม่
เดี๋ยว
แม่คำนวณพร้อม
อ่ะแม่คำนวณไปสดๆร้อนๆกันพี่น้องสิครับผม
เอางวดมื้อหนึง
ปากกา
มุเจ้าได้มาแตาใส่บ่ปากกาใหญ่ข่อยบ่มัก
บ่
บ่
แล้วค่อยลอกอีกทีหนึง
บ่ข่อยบ่มักของใหญ่ตัวข่อยมีผัวฝรั่งข่อยก็บ่มักของใหญ่
ไม่ผัวตัวน้อย
ตัวใหญ่ซื่อๆเยอะอีหวน
ๆมือยุ่
อย่ามาถือแม่เด้อ
ครับผม ผมเคยเห็นแม่อยู่
เอาเขียนไปนะเขียนไป ตัวใหญ่
เห็นในคลิปอยู่
เอานี่ครับพี่น้องที่ครับผม แม่คำนวณไปนำนะครับพี่น้องเพราะว่าเลขคำนวณของคุณแม่
เรียนคืนเรื่องวันนี้เด้อ
ครับขึ้นข้างขึ้นแม่
ขึ้น13ค่ำ
ครับ
แม่ว่าสิกินข้าวไปเรียกมึงโอ้ยห่อนหลายนอนบ่ได้เนาะนาย
ครับผม
บัดนี้อัน ว่าสินอนมันก็นอนบ่ได้
แม่นาง
แม่นางล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แม่นางล้านเปอร์เซ็นต์
เออหรือสิเขียนชื่อจริงก็ได้นางปทุมมาคำไฮ
เอาแม่นั่ง
แม่นาง
เอาแม่นางเงินล้านแม่นางเงินล้าน
เพราะ FC เพิ่นเคยรู้จักแล้วนะ
ครับ แม่นางเงินล้าน
พอแต้มเขียนนะจักสวยงามแม่
โทรศัพท์แม่เสียหนูมันบ่มีเสียง แม่ไปเสีย200เสียลูกเขา
เอาครับผมแม่นางเงินล้านงวดนี้
งวดที่แล้วเขา
จะให้กันตัวใดกัน
เขา
งวดที่แล้วเขาตัวใด
สองงวดติดกันเลยเด้
เข้าสองงวดติดละสิ
สองงวดติดแล้วครับ
อันงวดที่แล้วเข้าตัวใดแม่ 10 71หรือ06
เจ็ดเอาแม่ให้16กับ18เนาะไปนะนี่เด้เฮ็ดไว้นะ16เมษายน
ครับ
เดี๋ยวกันเด้อโอ้ยก็บ่โทรมาก่อนดิ
จับจุดสิแล้วค่อยแม่น
จับจูดโรดวันย่ำไหนก็ได้ย่ำไหนก็ย่ำนั่นเนาะ
มันโค้มเหงอะแม่เนาะ
อืม
มีเต็ง
ก้มเหงเบ็ดเต็งคักคักวัน
โอ้ยมาแล้วก็อยากให้พี่น้อง FC เห็นตัวเลข
แม่นก็แม่นอยู่เลขคำนวณแม่นี่นะถ้าสมมุติว่าเฮาว่าตัวกันเฮาว่านู่นนั่นนี่กันนะมันเข้าเถอะดิเดี๋ยวบางปีที่แล้วดูคุณพ่อเข้าหมดปีเนาะนาย
ครับผม
เขาหมดปีอีหลีอีหลอดิขนาดเขาบ่กล้าวางเงินแสนหนึ่งนั่นถมทีเห็นดิ
โอ้
เขาเจ้าส่งมาให้เทื่อละพัน2,000เนาะนาย
ครับ
เทื่อละ5,000เทื่อละนู่นนั่นนี่นี่เขาตัวข่อยบัดนี้
โอ้ เลขคุณแม่เขา
เข้ามาตลอด
เขามาตลอดปีจนแม่กล้าว่างประกัน
อืม
นะครับ
บ้านนี่นะบอกเป็นจังไหนเป็นจังไหนเขาตัว เขาบ่ซื่อสัตย์ต่อข่อย
โอ้เขาบ่ซื่อสัตย์
บุญกุศลมันสิ
บ่เป็นหยังคุณแม่
งวดปีนี้
บ่เป็นหยังเอาไหม
ปีนี้ล่ะ
คนเฮา
คอยฟังๆอยู่
เออขอให้ปังๆเบิ่งดู
ของบ้าวแหลมนี่บ่มีผู้ใดสิได้จักคน
เอาแม่เห็นอยู่ที่ YouTube แม่ก็เบิ่งอยู่ที่ YouTube
ครับผม
เพิ่นมีแต่สาย
กับทีมงานรวยหลายบ่มีผิดหวังคุณแม่
เอาคุณแม่จับให้บน วิ่ง
เอาอันนั้นโลดเนาะเอาวิ่งโลดเนาะ
ครับผมเอาวิ่งครับผม
เอาวิ่ง โลดมัน
วิ่งนี่ส่วนใหญ่เป็นบนเป็นล่างหรือแยกแม่
จ้าจ้าแยกตัวโน้
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะของเลขคุณแม่
เอา
เลขคุณแม่นี่บนคือบนล่างคือล่างเลยเด้
บนห้าบ่มีร่องเนาะหนูเนาะโอเคไหม
ครับผมโอเคครับผมอ่ะวิ่งห้าวิ่งบนห้า
บน
เด่น
เด่นห้าไม่มีรองเป็นสองรองใคร
เด่นบนห้า
ห้าไม่มีละอ่ะไม่มีเนาะเดี๋ยววันนี้อันล่างล่าง
เอาจับคู่บนมันแม่
บ่เดี๋ยวให้มีเนาะให้แม่นี่ก็
ล่างก่อนตี
ล่าง
ว่า
8
ครับผมโอ้
ล่าง
ล่าง8ล่าง 8 นะพี่น้อง
เลขที่สวยงามพี่น้องครับผม
เลขที่สวยงามล่าง
เด่น 8
8
ครับ
ครับผม
ล่างวิ่ง8คุณแม่นี่ให้วิ่งบนตัวเดียว วิ่งล่างตัวเดียวนะครับสำหรับเลขวิ่ง
เดี๋ยวแม่ไปเอาสถิติเลขมาเบิ่งก่อนว่าเลข5นี่มันสิมีตัวใดเด้อ
ครับผม
ครับผม
รอสักครู่
ครับวันอังคารครับผม
ตำราแม่ตำรามาแต่บ่เห็นนะครับน้อยไร
ตำราคัมภีร์เทวดาเนี่ย
แม่เราบ่มักปากกาใหญ่เขียนมัน
บ่ข่อยบ่มักมันบ่นั่นตัว
ครับผม
เด่น5
ค่อยลอกเอาครับพี่น้อง
นี่
พี่น้องเบิ่งไป
เบิ่งสดๆร้อนๆเพราะแม่
5152
คำนวณไปก่อนพี่น้อง
5152
มาแล้วพี่น้อง
5152นะครับผม
5152
เบิ่งไปนำ
54 57
51 52 57
จ้าบุญเด้อนี่เด้อ
ครับบน37 37บ่แม่คือ57
57 57
57
51 52 54
อันนี้ตาเนาะ
54 57
ตาเนาะตีอันนี้คือเลขหลักหน่วยเนาะ
ครับผม
อันนี้
บัดนี้ถ้าเฮาสิปล่อยเฮาก็ต้องปล่อย3ตัวจังซี่เด้อจ้าเด้อ
สามตัวแบบใดคุณแม่
9 0 5
ต่อกัน905
จ้า9
เลข3ตัว
เลข3ตัวเดี๋ยวเบิ่ง9
ว่าตู้แต่มันเป็นจังสีอีหลีนี่มนุษย์
เอาก็จังหวานตัว
907 906 905
905เดี๋ยว
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยจังสี่ล่ะจังไดกันสิมาเที่ยวหน้าน่ะโทรมาหาแม่ก่อนเลยเด้อ
ครับผม
905 905 905เดี๋ยว 9 92เอาย่ายนั่นกับหลานเป็นหยังมัน905ตัวเดียวที่นี่ก่อนถอหน้าเดี๋ยวก็ติดตามไม่เดี๋ยวเอาเลขล่างมัน
905
แม่ให้เลข3ตัว905
ครับผม
ตัวเดียวเอาตัวเดียว
ถ้าออก905นี่ พี่น้องเอ้ยโลกได้บัดซาเลยจ้า
อย่าว่าเด้อ ได้ล่างก็ถือเด้อ
รอล่างรอล่าง
905นะเพราะว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้
บัดนี้มาตามล่างกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว
มาตามล่างกันครับผม
แม่เบิ่งเลขล่างดู
ครับ
เลขติด8นะคะ เลขติด8 8 8 8 8 8 8 1 8 3
มานอนในเด็กจริงๆว่ะ
81
8เลยคือนอน
โอ้เลข8มัน8เมา
81 83
เลข8นอน
81
ล่างจับคู่
83
8 3
81 83บ่
8 7
87
มือก็ได้
เลข8เบ้าแล้วมันนอนเด้อพี่น้องเด้อ
87
อย่าเบิ่งเป็นตัวอื่นเด้อพี่น้อง8คักๆแล้วนะ
8 8 8
88
เบิ้ลบ่
มันเป็นไปได้แล้วแม่
มีโอกาส
แม่
ครับ
เป็นไปได้ครับผม
เบิดแม่
แต่ว่าเลขออกต่างวันนี่มันสิขี้ยากเด้อหนูเอ้ยอย่าว่า ขี้ยากมากๆเลยให้ได้ให้แค่นี่เด้อไปเด้อนี่88เด้อนี่
ครับผม
81 83 87 88 ล่าง
ครับผม
เน้นเลยบ่แม่
เน้นนะบอก
ครับผมล่าง
81 83
จ้ะ81 83 87 88
3
คันเลขนี่มานี่
7
ที่รถตัวนึงอยู่เนาะเลขนี่
บ่ไปใส่แล้วแม่มันอยู่ในปลายปากกาเฮานี่แหละ
การลองเน้นให้ FC มันจากตัวหนึ่งสินำเนาะแม่เนาะมักส่วนตัวไป
เด่นเน้น
ครับก็ถือว่าบ่หลายหางดอกสี่หางหนึงครับแต่อยากให้แม่เน้นไหนอยู่นะ
วันอังคารนี่ว่าเลขมีศูนย์นี่เลขวันอังคารนี่มีศูนย์วันอังคารมี03 06 07 09เลขติด17 179นี่ล่ะมันเป็นปัญหาจั่งซี่ล่ะ
ครับ
คันยิ่ง50มา950มาบัดนี้เป็นหยังคือเป็นหนึ่งมัน
นั่นตัว
คือสิมาจั่งซี่บ่อัน
แม่วงกลมไปนะครับ แม่วงกลมไปนะ
ครับผมแม่เน้น
วงกลม
83นะครับพี่น้องโอ้83 เลขที่สวยงามมากพี่น้อง
สวย
ล้านเนาะพี่น้องเนาะนี่
ครับผม เลขสวยงามนะ
เดี๋ยวเบิ่งบัดนี้เฮาสิติดตามกันจังไดบัดนี้ว่าเฮาจะเอาแบบว่าฮอดมื้อ
โค้งสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้าย
แม่
โค้งสุดท้ายคือโค้งกลางโค้งมาบ่
กลางโค้ง เอาเป็นโค้งสุดท้ายรถแม่ดีกว่า
เอา
เพราะว่า
โค้งสุดท้าย
ขึ้นมาสองรอบดีกว่า
ครับ
โค้งสุดท้ายก่อนออกมือหนึ่งหรือสองมือประมาณนี้
แต่ว่าแม่มักตัวนี้เด้อเด็ก
ครับ
หือมันสิมาตัวนี้
905ใช่ไหมผมก็มา
จ้า
แม่อยู่
905หือสิมา15จังซี่บ่
เออ
915
ครับก็กันไว้ก็ได้
เออกันไว้เนาะ
กันไว้
ต้องกันเนาะแม่เนาะ
915
จ้ากันไว้
กัน
แล้วเบิ่งแม่จะเว้าฟังเด้อ
ครับผม
ปิดกันก่อนนู่น
เดี๋ยวจะ
อย่าเว้าเพิ่น
ยังว่า
ยินได้
เอาครับผมแฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสุผู้สุคนนะครับผมงวดวันที่2พฤษภาคม2566เนาะครับเนาะเป็นแนวทางของแม่นางเงินล้านครับผมงวดที่แล้วแตกกันสนั่นหวั่นไหวครับผม2-3งวดติดกันเนาะครับผมพ่อใจดีก็เพิ่งได้ทราบข่าวเนาะก็เลยติดตามนำมาจนมาฮอดพี่น้อง ก็เลยได้มาพ้อเพิ่นครับผมเนาะแนวทางของแม่นางเงินล้านครับผม วิ่งบน 5 เม็ดเดียวพี่น้องครับผม จับคู่ให้แล้วครับ51 52 54แล้ว57พี่น้องนะครับเลข3ตัวแม่นางเพิ่นก็ให้905ตัวกัน ตัวรองก็915พี่น้อง เลขล่างพี่น้องครับผมเลขล่าง วิ่งที่8พี่น้อง จับคู่ให้กับ 81 83 87 88เลขที่เพิ่นมักหัก หนักแน่นแขนโจโก้คือหมกหวกนี่พี่น้อง83เด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องอันนี้เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ เลขแนวทางแม่นางเงินล้านสีสมซื้อ แม่นางเงินล้านบ่ครับให้ติดตามแม่นางไว้งวดวันที่2พฤษภาคมได้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพ่อใจดีด้วยนะครับเด้อเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็มีฝากพี่ตอนน้องส่ำนี้แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ